Yeah. Came at seventeen. Damn.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ ครับผมสำหรับช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆที่สำคัญนะครับครูโด่งจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญหรือว่ารับซื้อธนบัตรนะครับซึ่งนำมาสะสมแต่ก็บอกกับเพื่อนๆพี่น้องทุกครั้งนะครับว่าการที่ครูโด่งรับซื้อเหรียญกระสาบหรือว่าทั้งหมดขึ้นมานั้นก็เกิดจากการที่ครูโด่งรักครูโด่งชอบโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือว่าขายต่อแต่ประการใดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูโด่งจะมาแกะซองนะครับ แกะซองที่เพื่อนๆพี่น้องแบ่งมา อ ของมาจำหน่ายให้นะครับอันนี้มาจากสุพรรณบุรีส่วนอันนี้แกะไปแล้วนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาแกะซองของ อทาง คุณธีรวัฒน์นะครับทองผูกพันนะครับจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้จะมาแกะซองนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะมาแกะซองว่าครูโด่งได้เหรียญอะไรมาบ้าง แล้วนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรแต่ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้ราคาค่อนข้างแพงนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่ครูโด่งสะสมกันมาบ้างนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเอ๊ะครูโด่งตกลงเหรียญที่ครูโด่ง สะสมนั้นครูโด่งสะสมอะไรบ้างวันนี้ก็เลยนำมาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็น ธนบัตรที่ครูโด่งสะสมมาไว้นะครับแต่ว่าก็จะเป็นส่วนน้อย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับนี่ นี่ก็จะเป็น แบบเก้านะครับแบงค์ร้อยแบบเก้าแบงค์ร้อยแบบสิบแล้วก็นี่นะครับ นี่หลายๆคนก็ครูโด่งเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการดูเหรียญพวกนี้เอาไว้ให้บ้างแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของพวกสตังรูอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เหรียญ นี่สมัยก่อน นี่ครับผมโค้งๆเหรียญถ้วยเหรียญเรือเหรียญเฮือนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เหรียญซีก ซึ่งถือว่าหายากนะครับเพราะว่าผลิตน้อย แล้วก็นี่นี่อันนี้ก็พยายาม ส่วนเหรียญนี้ก็ได้มานะครับแต่ว่า ยังหาพระเศียรตรงไม่ได้เลยอันนี้ก็จะเป็น เป็นเหรียญเป็นเงินของนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็อันนี้ สตังรู ที่ครูโด่งสะสมเอาไว้นะครับก็ทยอยสะสมอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งก็จะซื้อ เหรียญ เดือนหนึ่งก็จะใช้งบเวลาเราก็จะเจียดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราช นี่ส่วนอันนี้ก็พระสยามเทวาธิราชนะครับแต่ว่าจะเป็นพระเศียร ตรงเห็นไหมจะเป็นเหรียญพระเศียรตรง อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับโสรสเป็นเหรียญพระเศียรตรงอีกเช่นเดียวกัน นี่ครับ แต่เหรียญที่ครูโด่งชอบมากก็คือนี่จะเป็นเหรียญจปรนะครับจปรช่อชัยพฤกษ์ ก็ถือว่าเก็บเอาไว้นะครับ อืม อันนี้ส่วนน้อยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นเงิน นี่ก็จะเป็นเงินเฮือเงินเรือเงินห้าง ที่สะสมเอาไว้นะครับนี่นี่ สมัยก่อนซื้อมาหกร้อยบาทเนี่ยตอนนี้ราคาลงมานะครับ เหลืออยู่สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทสำหรับตัวใหญ่ๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆก็อยู่ที่สองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง นี่ครับตัวเล็กๆนี่ก็จะถูกลงหน่อยเงินเฮือ ก็ถือว่าเป็นอีกของสะสมนะครับที่ครูโด่งสะสมมา นี่เอาแค่ดูคร่าวๆเนาะทีนี้เดี๋ยวมา ดู ที่ครูโด่งจะแกะนะครับสำหรับ นี่นะครับและนี่จะแกะนะครับฉีกให้เพื่อนๆพี่น้องเห็นเห็นเลยสำหรับเหรียญนี้ครูโด่งก็ประกาศเข้าไปใน ใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจนะครับมีเพื่อนๆพี่น้องก็ทักทายเข้ามา ก็ส่งมาให้นะครับ อันนี้มาจากอุบลราชธานีนะครับ แกะแบบนี้เลยเอาให้เพื่อนๆเห็น นี่ครับ ผมนี่ ก็ใส่ซองมาอย่างดีนะครับนี่ นี่ครับผมเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวฉีกซองอีกเนาะครับอันนี้คือเหรียญที่ครูโด่งประกาศเข้าไปใน ทำคลิปตอนนั้นครูโด่งไม่มีนะครับพอไม่มีเราก็ ประกาศตามหา พอไม่มีก็เลยไม่มีของจริงนำมาให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ชมนะครับ แต่วันนี้ได้มาแล้วนี่ครับนี่คือเหรียญอ้าวไม่ออกอีก อ๋อนี่นี่เจองี้นี่ เห็นไหมครับผม สวยนะครับสำหรับสภาพนี้ นี่คือเหรียญ ไส้เลื่อนไส้แตกเห็นไหมครับ โอ้ยซองตกเห็นไหมนี่นี่ นี่คือเหรียญไส้เลื่อนไส้แตกที่เพื่อนๆเขาทักมานะครับพอครูโด่งประกาศไปว่าครูโด่งรับซื้อเหรียญแล้วเพื่อนๆมีพอเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็ส่งมาให้นะครับเราก็ตกลงราคาอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ สวยด้วยเห็นไหมครับเหรียญนี้จะช้ำน้อยนะครับบริเวณเหรียญนี้จะช้ำน้อย แล้วก็มีการเคลื่อนมาแบบนี้ออกมาด้านนอกเยอะนะครับ เห็นไหมเลยเลขสิบมาด้วย แล้วดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับนี่ อย่างนี้ครูโด่งซื้อมา สามพัน บาทนะครับ ตอนแรกเขาก็มาตกลงขาย สี่พัน นะครับ ครูโด่งก็ต่อมาเหลือ สามพัน ได้ไหม นี่ จริงก็อยากจะแกะออกมานะครับ แกะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต เห็นไหมเนี่ย อย่างนี้ เดี๋ยว ไม่เห็นเนาะ ขยายไม่เห็นเพราะว่ามีไฟส่องอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้เพื่อนๆน้องๆเห็นชัดๆ ชัดๆ ไหนๆแล้วก็เห็นชัดๆ นี่นะครับ นี่ เออ นี่ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่คือเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆส่งวิดีโอมานะครับ ก็ได้มานะครับสำหรับเหรียญนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ ปั๊บ นี่ เอาแค่นี้นี่ เห็นชัดๆเลย เห็นไหมครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ออกมาแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ แต่ว่านิดๆหน่อยๆนะครูโด่งมีอยู่ยี่สิบกว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีเยอะๆแบบนี้แล้วก็ไม่แพงมาก พอไหวนี่ก็ส่งมาขายส่งมาจำหน่ายได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นคนสะสมนะครับ ก็บอกทุกครั้งนะครับครูโด่งถ้ามีครูโด่งก็นำมาโชว์เนาะเหรียญ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็จะพยายามหา แล้วก็นำมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญใครชอบสะสม เหรียญแล้วก็ใส่กระปุกเอาไว้ลองลองนำมาดูนะครับ นี่ครับผม เหรียญนี้ถามว่าทำไมถึงมีราคาสูง ก็เนื่องจากว่ามีไส้เลื่อนแล้วเนี่ยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยออกมาเยอะนะครับ ด้านหน้าและหลังเนี่ยออกมาเยอะ พอออกมาเยอะเสร็จยังไม่เท่าไหร่นะครับ สังเกตดูบริเวณขอบที่มีการกระทบกันเนี่ย ถือว่าน้อยนะครับ ขอบกระทบกันนี่ถือว่าน้อยมากๆ ก็เลยทำให้เหรียญนี้มีราคาสูงนะครับ อืม ลองลองเช็คดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีทักทายกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งเหรียญแบบนี้เข้ามาทักทายนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังตกลงราคากันอยู่ เคยบอกนะครับว่าของแบบนี้น่าจะมีอยู่วงการเดียวนะครับ ที่ไม่มีราคากลางของเก่าของสะสมแบบนี้ไม่มีราคากลางนะครับ อยู่ที่ความรักความชอบ หรือว่าการตกลงซื้อขายระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกเช่นเดียวกัน ตอนนี้มีเพื่อนๆส่งเหรียญเข้ามานะครับ น่าจะเยอะกว่านี้หน่อยนึงมั้ง แต่ว่าราคายังสูงอยู่นะครับ เดี๋ยว ครูโด่งต่อราคาไปอยู่ เขากำลังคิดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้มาก็จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ นี่ครับผม เหรียญไส้เลื่อน แกะให้เห็นแล้วนะครับ เหรียญไส้เลื่อนราคาสูงนะครับ แบบนี้ เดี๋ยววันหน้าจะมาบอกว่าลักษณะนี้เกิดจากอะไรยังไงได้นะครับ ครับผม วันนี้ หวังว่าพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับอ๋อมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาว่าเอ๊ะครูโด่งแล้วตกลงเนี่ยครูโด่ง หาข้อมูลอะไรมาจากไหนคือ หนังสือนะครับ นอกจากครูโด่งหาความรู้ตามนั่นแล้วก็จะมีหนังสือพวกนี้ เห็นไหมครับนี่หนังสือ แต่ละเล่มนี่มูลค่าไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ละเล่มเนี่ย มูลค่าไม่ใช่น้อยนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าพอเป็นประโยชน์ได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Falling stars, and still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.